สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์ไปยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย แดกู FC ครับเสมอใน 90 นาทีกับชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ไป 1-1 ต้องต่อเวลาออกไปอีก 120 นาทีนะครับ ซึ่งเป็นทางด้านชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ครับมาได้ประตูชัยในนาทีที่ 121 ครับทำให้ทางด้านชอนบุกนั้นได้ผ่านเข้ารอบต่อไปในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ คู่ต่อมาครับวิสเซลโกเบเอาชนะทางด้านโยโกฮาม่าเอฟมารีนอสคู่นี้ครับวิสเซลโกเบได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือก HJK ฮิลซิงกิเอาชนะด้านซิงเคบอกไป 1-0 เฟเรนวารอสซี่ครับเอาชนะด้านแซมล็อกโรเวอร์ไป 4-0 ฮาโปเอลลิมาซอครับเสมอทางด้านโอลิมเปียกอสไป 1-1 มันโมเอาชนะด้านชีวาสเปอร์ไป 3-1 FC ซูริกเอาชนะด้านฮาร์ทออฟมิดโทเรียนไป 2-1 FC ฟิลนิกเสมอทางด้านเชอริฟตีลาโปไป 0-0 โลโกเดเลตลัด9เอาชนะด้าน FK ซันกิลิตไป 1-0 ดานิโปพ่ายกับทางด้าน AEK ลานาคาไป 1-2 KAA เกนนะครับพ่ายกับทางด้านโอโมเนียนิโคเซียไป 0-2 และออสเตรียเวียนนาครับพ่ายกับทางด้านเฟเนบาเช่ไป 0-2 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก ลากูปเซโตฮาวานะครับเอาชนะด้านสลาเวียปาไป 2-1 สโลวาโกเอาชนะด้าน AIK โซนาไป 3-0 ลีกาฟูดโบล่านะครับเสมอทางด้านลินฟิล FC ไป 2-2 CSKA โซเฟียเอาชนะด้านบาเซลไป 1-0 มัคคาบี้เทอาวีเอาชนะด้านนีสไป 1-0 ยังบอยพ่ายกับทางด้านอันเดอร์เลตไป 0-1 โมนพ่ายกับทางด้านโวลเบอร์เกอร์นะครับไป 0-1 CS คาโยวาเสมอทางด้านฮาโปเอเบเชวาไป 1-1 อิตันบูบุริชิกเสมอทางด้านรอเยนอันเวิร์ดไป 1-1 วาดูเสมอลาปิดเวียนนาไป 1-1 HJK สลิน เอาชนะด้านสโลวานปาติสลาวาไป 1-0 มารีบอลเสมอ CF อาคูไป 0-0 โคโลนพ่ายกับทางด้านแฟเฮวาไป 1-2 สเตอัวบูคาเรสต์พ่ายกับทางด้านไวกิ้ง FK ไป 1-2 เลพอร์ตนั้นเอาชนะด้าน F91 ดูแลแรงไป 2-0 บียาริอัลเอาชนะด้านไอดูสปิดไป 4-2 เวสต์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะด้านวีบอกไป 3-1 FK สกูปี้พ่ายกับทางด้าน KF บากินี่ไป 1-2 ปาติซันเวลเกตเอาชนะด้านฮัมลุนสปาร์ตันไป 4-1 เอแซดอักมาเอาชนะด้านกินวิซินเต้ไป 4-0 และฟิออเรนติน่าเอาชนะด้านของ FC ทเวนเต้ไป 2-1 โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ